วันนี้นะก็เป็นวันที่ 13 กุมภาพันธ์ 2566 นะครับ เคสนี้ก็เป็นเคสที่ 5 นะครับ ตอนนี้เราก็ยังอยู่ที่ซอยวัฒนานะครับ เอกชัย 33 นะครับ ซึ่งคุณยายนะมีความจำเป็นที่จะต้องใช้แพมเพิร์สนะครับ เนื่องจากป่วยเป็นหลายโรคนะครับ แล้วก็ติดเตียงนะครับ ก็ จะถามความรู้สึกของคุณพี่นะครับ ซึ่งเป็นลูกนะครับ รู้สึกไงครับที่วันนี้ชมรมเราได้มามอบให้ครับ
ดีใจเนี่ยที่ได้มาเนี่ย
เนี่ยรอดตาย
ดีใจ
เป็นมะเร็ง
ครับ
เบาหวาน
ดีใจเนี่ย
โอ้ยสามโรคสี่โรค
ขอไปนานไหมกว่าจะได้
รอด
ไม่นาน
มาได้
ก็มาไปประชุม
ขอไปเมื่อวาน
เมื่อวาน
เมื่อวานวันนี้มา
เมื่อวาน
ขอบคุณมากค่ะ ที่ช่วยเหลือนะขอให้ทุกคนรวยๆเฮงๆสุขภาพแข็งแรงเจริญรุ่งเรืองทุกคนเลยนะ
เดี๋ยวให้คุณพี่นะครับ คุณพี่รู้สึกไงครับวันนี้
อ๋อ รู้สึกว่า ทำได้ดีมากเลย ชอบจริง ๆ เลยนะแล้วก็ขอให้ทำให้ตลอดเลยนะ พวกเราเป็นกำลังใจให้นะว่าขอให้ทุกคนมีสุขภาพแข็งแรง ได้บุญเยอะๆร่วมกันนะคะ
ทุกคนนะครับ
ครับพี่น้อง
เจริญเจริญ
พี่น้องท่านใดที่อยู่จอมทองธนบุรีคลองสานนะครับ อยากได้โรงได้เตียงได้วีลแชร์ แล้วก็แพมเพิร์สแล้วก็ของใช้เด็กอ่อนของใช้ผู้ป่วยติดเตียงครับ ติดต่อได้เลยนะครับ ชมรมสองล้อใจบุญเกื้อหนุนผู้ยากไร้นะครับทำแล้วก็พูดพูดแล้วค่อยทำครับ
พี่บอยครับ
ผมก็รู้สึกดีใจนะครับที่ได้มาช่วยเหลือสังคมแบบนี้นะครับ และสำหรับท่านใดนะครับ มีความประสงค์นะครับ จะช่วยบริจาคนะครับแพมเพิร์สหรือเป็นวีลแชร์ หรือเป็นโลงหรือว่า ทุกอย่างนะครับสำหรับ ของที่ ใช้ในครัวเรือนได้ไงครับพวกเราจะพยายามไปช่วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับ พวกเราขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ค่ะ